ทีนี้นะครับเราก็จะมาดูไพ่ยิปซี ประจำของชาวราศีกรกฎนะครับชาวราศีกรกฎนะครับประจำเดือน กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวราศีกรกฎของคนที่เกิดในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคมนะครับเรามาดูว่า ไพ่ยิปซีของชาวราศีกรกฎในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตั้งจิตสักสามสิบวินาสามสิบวินาทีนะครับและแอดจะทำทำการหยิบไพ่ขึ้นมานะครับ ตั้งจิตแป๊บหนึ่งครับ เรามาดูกันนะครับว่าของชาวราศีกรกฎเนี่ย ในเดือน กุมภาพันธ์สองห้าสี่เนี่ยท่านจะประสบพบเจอกับอะไรบ้าง การงานการเงิน ด้านความรัก โอ้โห ไพ่ช่วงนี้ของท่านนะครับหนึ่งที่ท่านได้ Admin จะอ่านไพ่สองใบควบนะ The Sun ไพ่แห่งสุริยะเทพกับไพ่ของ The Death ไพ่แห่งความตายควบกันเลย อ่า ดวงท่านเปิดมาเนี่ยจะคล้ายๆกับอของท่านที่เกิดอ ของชาวราศีเมถุนอย่างนะ The Death ในไพ่แห่งความตาย The Sun ไพ่แห่งสุริยเทพไพ่แห่งการเริ่มต้นรุ่งอรุณวันใหม่ การต่อสู้แห่งรุ่งการต่อสู้แห่งวันใหม่เช้าวันใหม่ไพ่ The Death นี้ Admin มองว่า Admin จะขอพูดว่านะครับใน เหตุการณ์ที่มันผ่านมาสถานการณ์ในช่วงนี้ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่ท่านได้ประสบพบเจออยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อคนรอบข้างก็ดี หรือ เอ่อ คนใกล้ตัวหรือคนไกลตัวของท่านก็ดีในช่วงนี้ท่านมีข่าวที่ไม่ค่อยดีเข้ามานะ เช่นอันหนึ่งในช่วงนี้ให้ระวังหลังให้ให้ระวังเรื่องหนึ่งเช่นว่า ข่าวเรื่องข่าวเช้าของชาวราศีกรกฎนะครับช่วงนี้ให้ระวังเอาไว้ว่าจะไปทำอะไรเนี่ย ให้ระมัดระวังคนรอบข้างนิดนึงว่าไพ่เดทขึ้นมาเนี่ยมันมีมันมันมีเกณฑ์มันมีเกณฑ์ที่ว่าอาจจะมีการให้ร้ายกันเกิดขึ้นนะครับในช่วงนี้ของชาวราศีกรกฎ มีการให้ร้ายมีการพูดจาใส่ไฟกันให้เกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียงได้เสื่อมเสียชื่อเสียง และอาจถึงขั้นอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างหนึ่งให้ระมัดระวังของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ พยายามนะครับอย่าไปทำเรื่องเรื่องเอกสารค้ำประกันเงินกู้ หรือค้ำประกันเรื่องผ่อนเรื่องอะไรเนี่ยอย่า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 ไปทำแล้วก็ คนรอบข้างเหมือนกันคนรอบข้างในช่วงนี้ระวังว่าจะนำความเดือดร้อนมาให้นะเพราะว่าไพ่ The Death ขึ้นมา เดือดร้อนเนี่ยไพ่ Death เนี่ยมันไม่ใช่ว่าหนึ่งจะต้องมีใครตายใครสูญเสียชีวิตเสมอไปไพ่เนี่ยคือ ไพ่หายนะไพ่แห่งความเดือดร้อนเนี่ยจะมีคนนำพาความเดือดร้อนมาให้คนใกล้ตัวให้ระมัดระวังคอยดูสังเกตในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ให้ดีนะครับของชาวราศีกรกฎ แต่ว่าถ้าท่านได้ไพ่ไพ่ The Sun เนี่ยควบขึ้นมาในตำแหน่งชุดเกณฑ์ชะตาของท่านเนี่ยปัญหาต่างๆก็ที่ท่านเข้ามามันจะคลี่คลายและผ่านพ้นไปได้นะแต่ถ้าท่านค่อนข้างเหนื่อยนิดนึง เพราะว่ามีไพ่ Death กำกับมาเนี่ยท่านทำอะไรก็พยายามให้ใจเย็นหนึ่งอย่าวู่วามอย่าใจร้อนนะครับไพ่อาทิตย์ขึ้นเนี่ย มันทำให้ใจของท่านเนี่ยเป็นไฟได้ใจท่านร้อนได้ดังดังดังดวงอาทิตย์เนี่ย เมื่อท่านใจร้อนท่านทำอะไรในช่วงนี้แล้วเนี่ยผลเสียเนี่ยตามมามันจะเกิดหายนะในตัวท่านหายนะเนี่ยคืออาจจะเป็นการแบบ สูญสิ้นอิสรภาพนะต้องขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยผมว่าช่วงนี้ชาวราศีกรกฎเนี่ยที่ผมแอดดูเนี่ยมันจะมีการ เหมือนอย่างคนรู้จัก Admin เลยนะเพิ่งดูไปเมื่อเราเดือนกว่าเนี่ยมันมีการเรื่องเซ็นสัญญาค้ำประกันการอะไรนะกู้บ้านอะไรเงี้ยสักอย่างเนี่ยต้องไปต้องให้ผู้ไปเซ็นค้ำเนี่ยทั้งเอกสารราชการแอดก็ไม่รู้เลยมากหรอกแล้วปรากฏว่ามันมีเรื่องเข้ามาเช่นเรื่องเงินเรื่องอะไรเรื่องจ่ายไม่ตรงเรื่องอะไรเนี่ยก็มีการฟ้องร้องเกิดขึ้นเนี่ย ทำให้เกิด ความเดือดร้อนได้ช่วงนี้ให้ระวังเรื่องเซ็นค้ำเรื่องอะไรและตัวท่านเนี่ยอย่าพยายามใจร้อนให้ระมัดระวัง The Sun เนี่ย มันเกิดกับแสงสุริแสงแสงอาทิตย์แสงแห่งการแผดเผาใจร้อน อาจในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องการทะเลาะวิวาทกันทะเลาะทะเลาะวิวาทเบาะแว้งได้แม้กระทั่งถ้าท่านเป็นหัวหน้าคนนะ พูดถึงเรื่องเป็นหัวหน้าคนที่ทำงานในออฟฟิศบริษัทเอกชนหรือองค์กรเนี่ยพยายามให้ใจเย็นๆพูดจา พูดใจดีอ่ะ อย่าใจร้อนกับโชคข้างเนี่ยเพราะว่ามันอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนกับคนผู้ใต้บังคับบัญชาหรือแม้กระทั่ง มีปากเสียงกับ ผู้บังคับบัญชาโดยตรงของเราได้ถึงขั้นที่ว่าอันนี้พูดไม่ให้ตกใจนะครับถึงขั้นที่ว่า อาจจะถูกเชิญให้ออกจากงานได้ต้องระวัดระวังคำพูดคำจานิดนึงนะท่านเป็นคนใจร้อนนะในช่วงนี้ของชาวราศีกรกฎเพราะไพ่ The Sun ขึ้นมา แต่ข้อดีของมันก็คือว่าหนึ่งตัวท่านเนี่ย The Sun เนี่ยหนึ่งเป็นคนที่มี เป็นคนที่มี active มี power พร้อมที่จะลุกขึ้นสู้ฟันฝ่าคือท่านเป็นคนไม่ไม่เอ่อไม่สนใจในคำครหานินทาของคนรอบข้าง ถ้าท่านคิดว่าตัวท่านถูกท่านก็จะท่านก็จะทำในสิ่งที่ถูกอันนั้นเป็นข้อเป็นเป็นจุดดีของท่านแต่จุดด้อยของท่านคือท่านเป็นคนอารมณ์ร้อนเป็นคนใจร้อนนะประกอบไพ่เดขึ้นมาเนี่ยมันจะมีผลเสียหนึ่งอาจจะเกิดการทะเลาะวิวาทได้สอง อาจจะมีปากมีเสียงกับผู้ใต้บังคับบัญชาหรือหัวหน้างานของท่าน หรือแม้กระทั่ง ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวนะครับคนรักของท่าน หรือคุณพ่อคุณแม่นะหรือแม้กระทั่งคนในใกล้ตัวเพื่อนฝูงเนี่ยอาจจะมีเรื่องผิดใจการทะเลาะวิวาทด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องอ่ะเพราะไพ่มันเสียมันขึ้นมาคือไพ่ The Death นะครับอ่ะเรามาดูไพ่ของใบที่สามหน่อยว่า ความตั้งใจมุ่งหวังของตัวท่าน จะดีไหม เนี่ยท่านเป็นคนคิดดีนะ Queen of the Wand ไพ่ราชินีแห่งไม้เท้าเนี่ย ตัวท่านเป็นคนที่มีความตั้งใจมีความเด็ดเดี่ยวอะแต่ช่วงนี้ของท่านไพ่สองใบมันขึ้นมาเป็นไพ่เสีย ไพ่ราชินีความเดี่ยวตอนนี้ท่านมีความตั้งใจของท่านว่าเออเนี่ย เออฉันจะทำตรงเนี้ย งานที่ฉันชอบเนี้ยฉันอยากจะทำเนี่ยถ้าฉันไม่อยากทำฉันก็จะไม่ทำสิ่งที่ชาวราศีกรกฎชอบก็คือว่าต้องการจะทำในสิ่งที่ตัวเองรักเนี่ยต่อไปความตั้งใจว่าเนี่ยท่านต้องการจะมีกิจการหรือเริ่มต้นกิจการในสักอย่างเนี่ย ให้มีความเจริญก้าวหน้าออกดอกออกผลทำแล้วเสือได้กำไรเป็นกอบเป็นกำเนี่ยคือความตั้งใจของท่านมีดีนะ โอกาสข้างหน้าก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้แต่ช่วงนี้ท่านต้องท่านต้องใจเย็นๆช่วงนี้ต้องใจเย็นอย่างเดียวเลยท่านใจร้อนวู่วามมันไม่ได้นะถ้าท่านใจร้อนวู่วามเนี่ยผลเสียมันเกิดแน่นอนเพราะท่านไพ่เสียขึ้นมาเนี่ยไพ่ The Death เนี่ย ไพ่ The Sun ก็แบบดาบสองคม ที่ผมบอกเอาไว้ ไพ่ The Sun ที่ทำให้ใจท่านเล่าร้อน จุดแต่จุดดีก็คือท่านเป็นคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ไม่ย่อท้อเชื่อในความถูกต้องของตัวเอง Queen of Wands เนี่ยความสำเร็จมาแน่ในอนาคตแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับเป็นความฝันที่ยัง ความตั้งใจของท่านเองที่ท่านจะเอ่อมีกิจการมีความสำเร็จหรือมีกิจการและต้องการที่จะขยับขยายเนี่ยตอนนี้เป็นแค่ความคิดอยู่เป็นความตั้งใจเรามาดูไพ่องค์ประกอบต่อไปนะครับใบที่สี่กัน The High Priestess ไพ่ราชินีแห่งความลึกลับไพ่ราชินีแห่งความมืดใช้คำนี้ก็ได้นะ ไพ่ราชินีแห่งความมืดราชินีพระจันทร์ก็ได้ราชินีแห่งความลึกลับก็ได้เนี่ย ใน ชีวิตที่ผ่านมาของตัวท่านที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยตัวท่านค่อนข้างที่แบบ มีความสับสนของตัวเองพอสมควรเหนื่อยอ่ะเพราะว่า ชาวราศีกรกฎที่ผ่านเนี่ยประสบปัญหาต่างๆมากมายบางสิ่งบางอย่างท่านต้องตัดสินใจท่านก็ไม่กล้าตัดสินใจโลเลบางทีเนี่ย เรื่องบางเรื่องอ่ะท่านควรจะตัดสินใจเองท่านก็ไม่ทำท่านให้คนอื่นคนในใกล้ตัวท่านคนรอบข้างท่านเป็นคนว่าเอ้ย เออช่วยคิดแทนฉันหน่อยเดี๋ยวฉันทำไงตรงนี้ฉันปัญหาฉันตัดสินใจไม่ได้ตรงเนี้ย บางทีท่านก็เป็นคนแข็งนะแต่เรื่องบางเรื่องเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องบางท่านท่านก็ทำท่านก็ทำให้มันเป็นเรื่องขึ้นมาเหมือนกัน และในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องความรักของท่านเนี่ยไพ่ใบนี้ขึ้นความรักขึ้นมานะเป็นความรักรักซ้อนซ่อนเงื่อน ความรักที่ไม่ชัดเจน เหมือนรักรักชั่วคราวเหมือนรักที่ฉาบฉวยอ่ะ เหมือนรักถ้าพูดตาม สมัยให้รักชั่วข้ามคืนได้มาก็ เอ่อได้มาก็หมดไปได้มาก็หมดไปทุ่มเทเท่าไหร่ก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ก้าวหน้าขึ้นทำให้ท่านรู้สึกเหนื่อยหน่ายใจที่ผ่านมาประจวบกับปัจจุบันนี้ไพ่ตายจิตใจท่านตายด้วยนะตอนนี้ท่านเลยไม่อยากไม่อยากคาดหวังอะไรกับใครเขาคนรอบข้างทำให้ท่านเจ็บจริงๆท่านเหนื่อยคุณเหนื่อยมากแต่ท่านก็ยังมีความหวังว่าในอนาคตจะมีสิ่งที่ดีขึ้นเนี่ยไพ่ใบที่สามเป็นความตั้งใจของคุณไพ่ราชินีแห่งไม้เท้า เรามาดูกันนะครับว่าตำแหน่งที่ห้าที่หกเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับอนาคตที่จะเกิดขึ้นจะดีไหม ใช้ได้นะ King of เอ่อ King of Wands กษัตริย์แห่งไม้เท้า แล้วก็ The Empress ไพ่แห่งราชินีนะบอกมาเลย สองใบนี้ไม่ต้องห่วงครับในอนาคตของท่านถ้าท่านไม่ท้อซะก่อนนะท่านยังกัดฟันทูในช่วงนี้ให้ผ่านไปเนี่ยอาจจะเป็นระยะเวลาละหลายเดือนเลยเดี๋ยว Admin ต้องมาเปิดไพ่ของเดือนมีนาอีกทีนึงของราชาราศีกรกฎอันนี้ Admin ดูแค่สั้นๆระยะเวลาหนึ่งเดือนประจำเดือนเนี่ย บอกแล้วถ้าต่อไปเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยงานการที่ท่านทำเอาไว้เนี่ยเขาเรียกว่ามันจะสำเร็จนะในระดับที่น่ามีความพึงพอใจ เหมือนอย่างที่ท่านหว่านพืชยังไงอ่ะหว่านพืชเช่นไรมันจะออกดอกออกผลขึ้นมาให้ท่านได้เก็บเกี่ยวได้เหมือนอย่างกิจการงานของท่านนะ ที่ท่านมีความตั้งใจว่าท่านได้ลงทุนออกไปตรงเนี้ยมันจะเกิดการออกดอกออกผลการลงทุนเห็นผลเห็นกำไรการลงทุนทุกอย่างอ่ะมันจะเริ่มมีมันจะเริ่มเห็นผลแต่ก็ยังไม่ยังไม่ถึงกับสูงมากนะ พอให้ท่านได้เป็นกำลังใจได้ตรงนี้นะครับ อย่าเพิ่งท้อเพราะว่าไพ่ ไพ่กษัตริย์แห่งนักสู้ กษัตริย์แห่งไม้เท้าถือว่าเป็นเดอะคิง เป็นเป็นไพ่สูงสุดของไพ่ไม้เท้า แล้วต่อไปในอนาคตถ้าท่านไม่ถ้าท่านไม่หยุดถ้าท่านไม่หยุดกิจการซะก่อนไม่หยุดยังทำงานต่อไปเนี่ยอย่างแรกผมจะบอกว่าหนึ่งเรื่องงานเนี่ยวางแผนให้ดี นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานส่วนหนึ่งเรื่องเรียน เรื่องเอ่อการใช้ชีวิตเนี่ย ท่านต้องวางแผนไว้เป็นขั้นขั้นตอนนะถ้าท่านวางแผนไว้ดีเนี่ยเอ่ วางแผนเป็นแบบเป็นรูปเป็นแบบการใช้ชีวิตว่าจะทำยังไงเงินด้านนี้จะเก็บยังไงจะขยับขยายงานยังไงจะทำยังไงให้เรามีความก้าวหน้าในอนาคตเนี่ยต่อไปท่าน ท่านจะประสบความสำเร็จอย่างสูงและจะมี ผู้หลักผู้ใหญ่ที่สูงอายุนะครับเป็นสุภาพสตรีจะขอให้การช่วยเหลือท่านในอนาคตด้วย ไพ่ใบที่หกอนาคตตั้งใจมุ่งหวังถ้าท่านไม่ย่อท้อนะตอนนี้ Admin บอกเลยว่าท่านสำเร็จ The High Empress ไพ่ราชินีไพ่แห่งความสำเร็จสำเร็จสมดังตั้งใจครับสำเร็จสมดังปรารถนาแน่นอน ตรงนี้ แล้วจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาคอยให้ยื่นมือให้ความช่วยเหลือด้วยแต่ด้วยความแข็งแกร่งตรงนี้สำหรับคนโสดนะถ้าได้ไพ่ใบนี้ก็ยังโสดต่อไป เพราะไพ่ The Empress ไพ่ราชินีเนี่ยคือไพ่หญิงแกร่งถ้าจะบอกอย่างหนึ่งว่าเป็นไพ่ราชินีแห่งนักรบ ราชินีแห่งนักสู้ราชินีแห่งความแข็งแกร่งเออไม่ต้องการความรักจากเพศตรงข้ามท่านสามารถสู้ตัวเองได้ตรงนี้คนโสดก็ยังโสดต่อไปนะครับยังไม่ยังไม่ เป็นไพ่ยังไม่โดดเด่นเรื่องความรักเท่าไหร่ตรงนี้แต่เป็นไพ่จะโดดเด่นเรื่องงานเรื่องเงินตรงนี้ และเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์ค้ำชูให้ท่านแบบสามารถยืนหยัดได้ดีในภายภาคหน้านี้จะมีคนคอยให้ความช่วยเหลือท่านในอนาคต ของชาวราศีกรกฎ เรามาดูภาพใบที่เจ็ดกันนะครับ หน้าเห็นไหม The Lover ข้างหน้า แต่ตำแหน่งที่เจ็ดอันนี้มันบ่งบอกถึงปัญหาต่างๆตอนนี้ชาวราศีกรกฎของคนที่ไร้คู่ คนที่ต้องการความรักก็ยัง ยังเห็นผลไม่ชัดเนี่ยยังเป็นเขาเรียกว่า The Lover ขึ้นตำแหน่งนี้มันเป็นคือปัญหาที่คาราคาซังภายในใจของท่าน บางที ความรักที่ไม่สมหวังที่ผ่านมาของท่านเนี่ย ความรักที่ไม่สมหวังความรักที่ผิดหวังของท่านนะอดีตที่เจ็บปวดมันบ่งบอกนะไพ่ใบนี้มันตำแหน่งนี้มันตำแหน่งที่เจ็ดมันปรากฏขึ้นมาเนี่ย มันทำให้ท่านบางบางท่านของชาวราศีกรกฎเนี่ยให้ลืมรักเก่าไม่ได้เป็นรักที่เจ็บปวดรักที่ อืม เป็นรักที่จะบอกว่าไงอ่ะเป็นรักที่ตาตรึงอ่ะท่านไม่สามารถก้าวผ่านตรงนี้ไปได้อ่ะมันทำให้ท่านเจ็บปวด Admin แนะนำนะครับถ้าไพ่ The Lover ขึ้นตรงนี้ของชาวราศีกรกฎเนี่ยเรื่องใดนะที่เรื่องเรื่องต่างๆที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเก่าๆก็ดีอ่ะ เออ Admin ไม่อยากจะให้ท่านชาวราศีกรกฎนี้ปล่อยวางกับความรักนะที่มันทำให้ท่านเจ็บปวด ทำให้ท่านเสียอกเสียใจ หรือบางหรือถ้าไม่ใช่เรื่องความรักเนี่ยบางสิ่งบางอย่างที่ท่านได้เคยคาดหวังเอาไว้อะกับใครคนใดคนหนึ่งที่ท่านเคยทุ่มเทให้กับเขาอะ เมื่อเรียกเป็นลูกหลานก็ดีมันมีนะลูกหลานญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้ดั่งใจท่านแล้วทำให้ท่านเกิดความเหนื่อยหน่ายใจผิดหวังไม่อยากจะคาดหวังกับใครอ่ะ ท่านก็คือว่า อย่าเอาตัวท่านไม่ผูกกับใครไว้อ่ะถ้าท่านทำตรงนี้ได้ตัวท่านจะมีความสุขตัวท่านอิสระมากเลย ตรงนี้ แล้วดูตำแหน่งที่แปดอิทธิพลคนรอบข้างนะครับ อิทธิพล รอบข้างรอบรอบตัวของท่านสภาพแวดล้อมเพื่อนฝูง ญาติสนิท เอ่อจะขอให้ความช่วยเหลือท่านได้ไหมหรือจะมีปัญหาไหม ไพ่หนึ่งไม้เท้าไปได้นะ คนรอบข้างท่านไพ่หนึ่งไม้เท้าถือว่าดี เอ่อคนรอบข้าง ตั้งใจให้ความช่วยเหลือมุมานะแต่ว่าหลักใหญ่เนี่ยเขาจะคอยชี้แนะท่านมากกว่าท่านถ้าท่านจะต้องการการประสบสำเร็จเนี่ยท่านต้องทำด้วยตัวท่านเอง แต่ท่านสามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยดีเลยต่อสู้ได้ดีทำไปเถอะตรงนี้สำเร็จไพ่หนึ่งไม้เท้าเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้น คนรอบข้างท่านพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงแม้กระทั่งคนรัก คอยสนับสนุนคอยสนับสนุนค้ำชูท่านให้ท่านได้ก้าวต่อไปข้างหน้าได้ไม่ต้องกังวลนะครับแต่ตอนนี้คือท่านอย่างเดียวอ่ะ อย่าใจร้อนอย่าด่วนอย่าตัดสินใจเร็วค่อยๆคิดค่อยๆทำฮะให้คนรอบข้างได้แบบเออแบบ นั่นอ่ะเพราะตอนนี้ท่านคืออารมณ์ร้อนๆอยู่แล้วปัญหาต่างๆมันถาโถมเข้ามาให้ท่านไม่สบายใจเยอะนะไพ่เดทขึ้นมันไพ่เสียมากเลยตอนเนี้ย ปัญหาต่างๆมันจะนำพาไปสู่เรื่องเรื่องไม่ดีได้ ตรงนี้เออแล้วมันมีเรื่องนึงอาจจะบางท่านเนี่ยอาจจะมีข่าวสารทางไกลนะเช่นหนึ่งญาติผู้ใหญ่เกิดการสูญเสียสูญเสียเงินทองในช่วงนี้ที่ผ่านมันมีแล้วก็ สูญเสียที่ทำกินอาจจะเป็นเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกันในตรงนี้เพราะไพ่เดทมันขึ้นมาตลาดขยะจะได้รับข่าวสารจากญาติผู้ใหญ่ ที่จากไปนานได้รับว่าเออมีการสูญเสียการเจ็บไข้ไม่สบายเรามาดูตำแหน่งที่เก้ากันนะครับ Eight of Cups นี่ วัยรุ่นวัยฝันวัยทะยานวัยอยากต่อสู้มุ่งมานะสำเร็จนะในอนาคตถ้าท่านไม่ย่อท้อซะก่อนไปได้การงานการเงินไปได้ความรักถ้าท่านไม่ย่อท้อต่อไปความรักที่ดีจะเข้ามาอาจจะในช่วงในสุดท้ายเนี่ย จะมีความรักต่อ เด็กหนุ่มเด็กสาว คนอายุอ่อนอายุกว่าท่านเป็นรอบเลยเข้ามาให้กระชุ่มกระชวยใจนะครับ ถ้าผู้หญิงก็อาจจะได้มีโอกาสเจอกับ ชายหนุ่มที่อายุอ่อนกว่าหลายปีนะเข้ามาทำความรู้จักได้มาสานสัมพันธ์แล้วก็คนหนุ่มก็เหมือนกันอาจจะได้คน อาจจะได้เด็กสาวที่อายุอ่อนกว่าท่านหลายปีได้มาพูดคุยได้มาทำความรู้จักได้มี ได้มีความสัมพันธ์ ที่ยกระดับขึ้นไปตรงนี้คนโสดก็อาจจะได้แบบกระชุ่มกระชวยนะได้ ได้พูดคุยกับเพื่อนต่างเพศขึ้นตรงนี้มันจะมีแล้วเรื่องงานเรื่องรอเรื่องเรื่องการรอคอยที่ผ่านมาก็จะได้สิ้นสุดการรอคอยการงานก็จะก็ได้รับข่าวดีข่าวสารจากทางไกลนะครับสิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวังว่าจะมีก็ก็จะมีเข้ามาให้ท่านรู้สึก รู้สึกดีอ่ะงานก็จะผ่านแต่ก็ให้ให้ระวังเรื่องอารมณ์ก็ยังไม่พ้นนะ Page of Cups ก็เตือนมาอย่างนึงคือเรื่องเด็กเรื่องความคิดความคิดความอ่านยังไม่ค่อยระมัดระวังเท่าไหร่อาจจะมีการกระทบกระทั่งคำพูดคำจาให้ท่านระวังหนึ่งของท่านชาวราศีกรกฎเดือนนี้เดือนเสียนะ เสียเรื่องคำพูดคำเจรจาอารมณ์ร้อนเป็นพิเศษเพราะมีเรื่องแบบให้ต้องเคลียร์ ต่อไปเรามาดูสรุปกันนะครับไพ่ใบที่สิบสรุปทั้งหมดของชาวราศีกรกฎได้ไพ่ใบไหน ไพ่หกเหรียญ Six of the Pentacle ไพ่เป็นตำรวจเขาผมสรุปให้ท่านเลยด้วยกัน ช่วงเนี้ย ต่างๆท่านไม่ค่อยดีนะไพ่หกเหรียญก็บอกแล้วเหมือนเป็นไพ่แห่งการ เริ่มต้นการฟื้นฟูและให้ทาน ช่วงนี้ท่านมีเวลานะครับของชาวราศีกรกฎ ในเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่เนี่ย พยายามไปเข้าวัดทำบุญทำทานด้วยนะแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรนะปัญหาต่างๆในอดีตที่ไม่ดีมันจะเริ่มคลี่คลายไปดีทำบุญทำทานไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาเนี่ยเขาเตือนมาในไพ่ใบนี้สรุปมาเลย และปัญหาต่างๆจากหนักจะกลายเป็นเบาได้เนี่ยตรงเนี้ย มันจะไปมันมันจะแก้ปัญหาไปทางที่ดีขึ้นและเรื่องการเรื่องอะไรเนี่ยก็จะเอ่ออยู่ได้มีการเจริญเติบโตในระดับที่พึงพอใจแต่ก็ไม่ถึงกับว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบ แบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือไม่ใช่มัน ชาวราศีกรกฎในเดือนนี้มันจะค่อยเป็นค่อยไปได้จะมีข่าวดีขึ้น แต่ช่วงนี้ก็คือให้เข้าวัดเข้าวานะครับทำบุญทำกุศลให้ทาน ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเจริญภาวนาจะดีที่สุดถ้าท่านทำได้นะ สวดมนต์ก็ได้ถ้าแนะนำบทที่ดีก็ อย่างบทพระมหาจักรพรรดิของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญหรือบท พระคาถาเงินล้านของหลวงพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงเนี่ยสวดแล้วขอพรขอบารมีให้ให้ทานทำบุญเนี่ยลองดูแล้วมันชีวิตท่านจะลองมันจะดีขึ้นเห็นผลทันตาค่อยๆปรับเปลี่ยนไปทางที่ดีอาจจะไม่ได้แบบ พลิกหน้ามือเป็นหลังมือนะครับตอนนี้ Admin ก็บอกไว้ได้แค่นี้เอาละครับยังไง Admin ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับ ท่านดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะครับประจำเดือน กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับก็ขอให้ทุกโศกโรคภัยของชาวราศีกรกฎผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาครับไว้พบกันใหม่ในเดือนในเดือนหน้าเดือนมีนาคมนะครับสวัสดีครับ อันนี้ก็หลังจากดูดวงจบนะครับ Admin ก็จะขอแนะนำนิดนึงนะ สำหรับว่า ท่านใดก็แล้วแต่นะครับสมาชิกในเพจที่ตอนนี้รู้สึกไม่สบายใจมีความทุกข์กุ้มอกกุ้มใจนะครับ หาทางออกไม่ได้ Admin จะขอแนะนำเสมอว่าให้พยายามไหว้พระสวดมนต์นะครับ เอ่อตอนนี้ Admin ก็มีบทสวดครับของพระคาถามหาจักรพรรดินะครับ และก็วิธีอธิษฐานบารมี ของหลวงตามาวัดถ้ำเมืองนะท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ดูนะครับแล้วก็จะมีแจก พระผงจักรพรรดิแล้วก็ลูกแก้วจักรพรรดิอันนี้แจกฟรีไม่ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ สมาชิกท่านใดก็แล้วแต่หรือผู้ที่รับชมเพจเนี่ยถ้าสนใจนะครับก็ inbox มาทางเพจ Dhamma Baramee ได้นะครับในส่วนนี้ก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายอันใดก็ถือว่า ทางแอดมินโม Admin โอ๊ตก็จะแจกตรงนี้เป็นธรรมทานให้กับทางเหล่าสมาชิกเพจแล้วก็ กัลยาณมิตรทุกท่านได้ติดตามได้นำไปสวดเพื่อ เสริมสร้างบารมีและอธิษฐานบารมีก็ขอให้มีความสุขนะครับสิ่งใดไม่ที่ไม่ดีได้เข้ามาก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ดีขอให้กัลยาณมิตรทุกท่านและผู้ติดตามเพจทุกท่านก็ประสบพบเจอสิ่งที่ดีครับขอบคุณครับ